ยอยากได้ผลปีศาจว่ะโอ้โห Robux ไม่พออีกแล้วช่องมาสามปี Robux ไม่เคยพอเลยทำยังไงดี ขอแนะนำ ซี My Shop gift card หนึ่งพัน Robux เพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นอีกทั้งยังมีกล่องสุ่มกระจังที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลสายฟ้าตื่น ผลโมจิตื่น ผลเสือ และไอดีกระจังอีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีคนเลยนะครับเกม Roblox เลยนะครับแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruit กันอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับถึงเวลาของพวกเราแล้วนะครับ ใครอยากเป็นทีมงาน Blox Fruits มั่ง ใครอยากเป็นนะครับกดไลค์กด subscribe เลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเป็นทีมงาน Blox Fruits ฟ้า <laughs> ก็คิดว่าเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยครับแต่บอกก่อนเลยว่าผมคงไม่มีความสามารถพอที่จะไปเป็นทีมงานของเกม Blox Fruits นะครับ ตอนนี้นะครับทาง Blox Fruits ก็ได้เปิดรับนะ ไม่รู้ว่าปิดหรือยังน่าจะปิดรับแล้วมั้ง ก็อื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการสุ่มผลปีศาจนะครับ โดยการใช้สูตร โพ วี สอง นะครับก็คือกด Z กด X นะครับ แล้วสุ่มได้เลยนะครับ อืมอ่ะลองดูดิ เฮ้ออะไรวะเนี่ย อ่าโอเคครับ ได้สไปฟุต เนี่ยตอนนี้นะทางอ่าทวิตเตอร์ของลิปอินดาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะครับคลิปนี้มาไม่นานนะครับ มาแป๊บเดียว ยังไงฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านด้วยละกัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าใน Twitter ของลิปอินดาเนี่ยมีอะไรนะครับไปกันเลย เราอยู่ที่ Twitter ของลิปอินดานะครับ จากโพสต์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ Scripter Scripter วี เอฟ เอ็กซ์ ที่นี้คือคนทำสคริปต์ด้าน วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ไม่ใช่สคริปต์ที่แบบว่าเป็นสคริปต์โปร อ่าเป็นสคริปต์ hack อันนี้ไม่ใช่ นะครับเนี่ย Blox Fruits เนี่ย is looking for more talent devs นะครับ Blox Fruits นะครับอยากได้ กำลังมองหาคนที่แบบว่าอ่ามี talent อืมเดี๋ยวลองแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกคนดู มีความสามารถนะครับนี่กำลังมองหาผู้พัฒนาที่มีความสามารถ เพิ่มขึ้นนะครับก็ใครที่เก่งทางด้าน วี เอฟ เอ็กซ์ Scripters เนี่ยก็สามารถทักไปได้เลย นะครับหากคุณสามารถทำการโจมตีที่คล้ายกับสไตล์ของ Blox Fruits โปรดส่งผลงานที่มีคุณภาพโอ้อ่านไม่งงว่ะแปลเป็นอังกฤษเหมือนเดิมเนี่ยครับ เนี่ย ดี เอ็ม me your best quality work of similar style ครับ สไตล์การต่อสู้หรือว่า animation ที่เหมือนกับ Blox Fruits เนี่ยครับเขาบอกว่า this will be a very high paying job คือมันคุ้มอะคือเขาให้ราคาดีครับนี่ครับ นี่จะเป็นงานที่ให้ค่าตอบแทนค่อนข้างสูง นะครับและกำลังมองหาคนให้มากสุดเท่าที่เราจะหาได้ นะก็คือเขารับหลายคน นะครับเขาจะทำให้เกม Blox Fruits เนี่ยดีที่สุด ครับอ่ะผมพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีคนไทยหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอาจจะอยากไปทำ นะครับผมแนะนำว่าให้คุณได้ภาษาอังกฤษสักเล็กน้อย นะครับลองไปฝึกดูนะครับถ้าเกิดว่าเก่งเรื่องด้าน วี เอฟ เอ็กซ์ Scripters อยู่แล้วเนี่ยก็ทักไปได้เลย นะครับแต่ว่าถ้าคุณยังไม่เก่ง วี เอฟ เอ็กซ์ แต่คุณได้ภาษาอังกฤษอันนี้ผมแนะนำว่าคุณลองไปศึกษาใน YouTube ดูนะครับเกี่ยวกับสไตล์ของ Blox Fruits นะครับก็ใครที่สมัครไปแล้วก็ลองคอมเมนต์คุยกับผมลองบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับอ่านแล้วกดไลค์นะครับถ้าไม่อ่านก็ยังไม่ได้กดนั่นแหละครับนะ ทางอลิปินดาก็ยังให้สิทธิพิเศษกับยูทูบเบอร์ นะก็คือเหมือนประมาณว่าเขาจะเสก curse ด้วยโฆษณาให้เลเวลหนึ่ง ก็คือคอนเทนต์เลเวลหนึ่งฟาร์มเลเวลจนตันนั่นแหละครับนะถ้าเรามี สองร้อยห้าสิบ เค ผู้ติดตาม สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับอืมแต่ว่าผมหมดสิทธิ์นะผมไม่ถึง ครับเพียงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีคนทักมาถึง สามสิบ คนแล้ว นะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตอบใครเนี่ยแสดงว่า อ่าผู้ติดตามของคุณเนี่ยไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ เค นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเศร้าเสียใจไป เนาะแต่คุณเสียใจไปแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเรื่องผลปีศาจนะเอาไว้ก่อนนะพอดีสปอยออกมาค่อนข้างน้อยนะจะยังไม่พูดถึงแล้วกัน เนาะโอเคครับผมก็ใครมีความสามารถก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับสมัครแล้วผ่านไม่ผ่านนะเออผมก็อยากรู้เหมือนกัน นะครับก็ชอบพี่ฝากที่จะกดไลค์แล้วกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้